สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่คอกบ่าวเกมครับบ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับไปพ้อบ่าวเกมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ มีว่าไปฝากอีกตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้มีมาฝาก2ตัวครับ <laughs> หายากครับโอ้ยป่านทองคำครับ
หายากครับก็หาเห็ด <laughs> มีเงินก็หาซื้อบ่ได้ทีเพิ่นบ่ขายให้
แม่นครับ เพิ่นบ่ขายให้แล้วครับตอนนี้ครับ
นี่ครับเอารายละเอียดตัวแรกเขาจังไดครับแม่นี่
รายละเอียดตัวแรกครับ เป็นแม่ท้องครับ สูง145บวกลบครับ
เอาว่า144 145อยู่ประมาณนี้เนาะว่าบางทีมันอยู่กึ่งกลางๆท้องกี่เดือนครับ
แม่นครับ 144 หายแล้วครับ ครับ ท้องได้2 เดือนครับ
ตรวจไปครับไหม
ตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
รับประกันท้องเนาะครับ
รับประกันท้องรับประกันตำหนิครับ
ก็พอไดครับ
เพชรลำโขงครับ ครับ
พอพันยอดฮิตอีกตัวหนึ่งครับ
ครับผม
สูงใหญ่ มาเจอกับสูงสูงใหญ่ๆสิโอ้ลูกออกมาครับห่วงๆเลยครับ
แม่นครับ
นี่ครับเบิ้ง
รับประกันท้องรับประกันตำหนิครับ
บ่มีตำหนิอย่างนะ
บ่มีตำหนิครับตัวนี้
รับประกันตำหนิสากลนี่ครับเบิ้ง
ครับ
นี่ครับสูงให้เบิ้งกะคักครับ เนื้อหนังผิวดี แข้งขาดีเอิกหมักเผา กำลังมาเหรอครับส่วงเพิ่นรู้ว่าไม่หยังครับท่านได้กินหยังเขาไทยเขาแค่9 โมงกว่า
ครับบ่ได้กินหยังครับมาไทยเช้า ครับ
เขาก็อาบน้ำแต่งตัวให้เพิ่นกะเพิ่นท่านได้กินกินหน่อยๆก็สิกินเฟี้ยงเหรอครับ แต่ว่าควายยังซี่แหละครับพอท้องมานี่ วัว อ่างแน่นอนเหรอครับแง่ๆสิ เอาครับยางโชว์เบื้องด้านท้ายนะครับ ท้องมานี่คือเต็มคักครับนี่ครับเบื้อง ถ่วงทายางครับเบื้องท้ายเบื้องหาง หางเงาผู้หางลายดีครับ พูดนะครับหางเงาเลยคอบักลายเลยครับ จอดหันนะครับจัดทาเบื้องด้านข้างด้านนี้นะเอาด้านนี้นะเบื้องด้านนี้ครับ นี่ครับไม่ได้จอยนี่ครับ
บ่ได้จ้อยเลยครับ
ไม่ได้จอย
ค่อย
ไม่ได้จอยแค่เพิ่นไม่ได้กินหญ้าซื่อๆหันจอยมันต้องขึ้นดูกสวงเนาะ บ่แม่นจอยเด้ครับเบื้องครับเอิกมักเผา
แมนแมนแมนครับถ้าจ้อยต้องหุ่นดุกสวงครับ
เบื้องครับแข้งขาเอิกมักเผาพ้องช่วงไล่หนา
เป็นควายกระดูกใหญ่แล้วครับ
แม่นครับแข้งขาดูกใหญ่ดี
แข้งขาใหญ่แข้งขาดีครับ
สมส่วนพร้อม
แม่นครับ
หางกระเหยา นี่ครับได้ลูกไม่ยักตัวครับ
ได้ลูกมาแล้ว3ตัวครับ
แต่ถือว่าโว้ยมันให้ลูกหลายให้เป็น10หรอกไว้ครับของเลี้ยงเพิ่นดีๆแต่วงเขาสวยนะครับตัวนี้เอาด้านหนาเบิ้งครับ
ครับควายให้ลูกได้หลายตัวครับ
โก้นมักสายเขาวงเขาแบบนี้สวย
วงเขาเปิดงามครับตัวนี้
เปิดงามเลยครับอัตลักษณ์ตาแต้มปีกผีเสื้อยังไง ปากขาวๆคาบแก้วที่เพิ่นเอิ้นนี่ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนอยู่ครับตัวนี้ตาแต้ม แก้มจ้ำอยู่ครับ
บางคนย่านเขาเพิ่นเป็นเขาของเพิ่นซื้อครับเขาไปทลายแมงอะไรหยัง
แม่นครับ แต่ว่า บ่อนนั่นดิควาย
นี่ครับ
หูได้ครับจับใบได้นี่
มันเชื่องนี่ครับ
เมื่อว่าคนบางคนเห็นว่า
นี่ครับ
ควายมันเขายาว มันสีแบบสนคนบ่แม่นครับนี่จับ
โอ้แม่นครับบ่ได้บ่เกี่ยวครับบ่มีเขากับซ้นครับมันสิซ้น
ใบได้รูปได้เลยครับนี่ แม่นครับ
มันเป็นเขางามครับผู้ใดก็อยากได้เขางามหรอครับเลี้ยงควาย
ครับเป็นเขางาม
เนี่ยครับ ส่วนสูง144 145 145ละครับเขากะ
บวกลบเอาครับ
มันวัด นี่ครับ ท้องแล้วเรียบร้อย
ครับ
แบ่งเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่ผมเปิดไว้97,000ครับ
97,000ครับ
ครับ
ถือว่าราคา
ราคาแบ่งปันครับ
แบ่งปัน เพราะว่ามาหน่อยก็อยากให้
ครับ
มาหน่อยก็อยากปิดไปเลยล่ะเอาว่าซื้อเอามังจ่อๆกันนี่ล่ะ
เอามองจ้อ
เอามังจ่อๆแล้วนี่ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนี่ก็ครับ
นี่ครับทรงพี่ภาคอีสาน
ครับ
นี่สองโตครับเลยเบิ้งคักๆเอายางโชว์นะครับ ตื่นกว้างบ่ยางไม่ไกลนะ เบิ้งเล็บเบิ้งเท่านะ
เบิ่งเล็บเล็บดีครับตัวนี้เล็บงาม
นี่ครับ นี่ครับเบิ้ง
เล็บงาม เล็บยืนงามเลยแหละม้วนดีครับ
เอายางไปให้พี่น้องเขาเบิ้งอีกเบิ้งคักๆนี่ครับเบิ้ง มันมีหน่อยโตเขาก็เบิ้งหน่อยโต
มือนี้มันมีหลายตัว <laughs> หาของบ่ทันครับ
FC พอๆไอ้แม่เพิ่นก็สั่งมีได้ใส่แยงที่แหละครับ สั่งใส่แยงบางคนเพิ่นก็มักสาวๆ
ครับ
บางคนก็มักมีอายุได้ลูกมาแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่มักเลยครับ
บางตัวเขาได้มาถือก็อยากแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยง ครับเมื่อว่าสิเปิดแพงทุกตัวบ่แม่นครับ
เพราะว่าราคาเขาในช่องเอาไปสีไกลหน่อยครับ ตัวใหญ่ครับอันนี้คือผมบริซูมนะครับบ่องสุดละ เดี๋ยวจะเบิ้งกลางๆเนี่ยครับยืนหันละ ตื่นตากล้องมือใส่เสียแดงใช่ไหม เนี่ยเสียแดงนี่ครับตากล้องใส่บ่ตื่นนี่ครับโอ้ยเชื่องไงหลิ นี่ครับ นี่ครับเชื่องเชื่อง งามครับแนะนำครับผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ที่สร้างผมไว้144 45ตัวนี้ก็ถือว่ากำลังดีครับลูกสาม กำลังดี
ควายมันมีลูกได้หลายตัวครับ
หลายโตครับเลี้ยงให้มันสมบูรณ์เลยครับ เลี้ยงมันสมบูรณ์ไว้ครับเลี้ยงให้เพื่อนสมบูรณ์ไว้มันให้ลูกเขาอีกหลายโตครับ นี่ครับ เชื่องครับจัดท่าเหรียญได้ปันควายประกวดพุ่นละขนาดเป็นควายแม่พันธุ์แม่บอกบ้านๆเขาซื้อได้ครับ นี่ครับ
ควายเพิ่นบ่ทันได้ถูกฝึกปานใดครับ
นี่ครับเอาว่าเป็นเสียกปล่อยเสียกมั้งดูครับเป็นเสียกลามได้จุงได้เอาปล่อยเสียกมั้งครับเพิ่นกินหญ้านะ
ตามเลย
ปล่อยเพิ่นยาง ผู้เฒ่าเพิ่นซื้อไปเลี้ยงอย่างยางเขาห่มนะครับนี่
เนี่ยของผม
นี่ครับให้ยางยางไปแล้วครับปล่อยเพิ่นยางปล่อยเพิ่นยาง ปล่อยเพิ่นยาง ให้เพิ่นยาง
พี่ละมาพี่
นี่ครับ
หู้ครับเชียง
นี่ครับ ปล่อยยางได้สบายสบายครับจุงได้เลี้ยงได้นี่ครับจุงเสียกเลี้ยงได้นี่เขาห่มแล้วโอเคครับตัวต่อไปแล้วครับ
ครับผม
ครับ ตัวที่สองเขาขออนุญาตเข่าห่มครับเพราะมันแดดแห้งอีก เพิ่นฮ้อนครับ
เพิ่นฮ้อนครับเพิ่นเป็นควายน้อยครับ
ควายน้อยครับฮ้อนวันที่ฮ้อนครับเอาละเอียดไหนครับ
แม่นครับ รายละเอียดตัวนี้เป็นควายผูด้วยครับ เป็นลูกเก้าเจริญครับ
นี่เอกสารนี่ป่ะใบเกิด
มีครับ ได้9 เดือนครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
นี่ครับ9เจริญ
พ่อพันธุ์ยอดฮิตเขาอีกตัวหนึ่งครับ สูงเท่าไหร่แล้วครับเพิ่นตอนนี้
สูง133 34ครับ
ถือว่าดีดิพันธุ์ดีอยู่
แต่ว่าท้ายเพิ่น140เลยครับ
ท้ายโด่งอีหลี
แม่นครับท้าย 140
บางที ต้องแนะนำว่าบางทีผู้เบิ้งบางที เบิ้งคือจังบ่งามท้ายสูงแต่อ่านผู้อ่านเพิ่นมือเก่ายังน้อยเพิ่นมักดีครับเพราะว่าตัวผู้ท้ายสูงว่าตัวผู้ตัวเมียท้ายโด่งมันสิสูงอีกหลาย
ครับ แม่นครับ แม่นครับ
บางทีเฮาเบิ้งท้ายลูกมาท้ายมันบ่เสมอกันหลังบ่ตรงบ่แม่นนี่ครับ กระดูกโครงสร้างเพิ่นดีท้ายเพิ่นสิโด่งๆนี่ครับ นี่เฮาจะให้เบิ้งท้ายก่อนเลยครับนี่เบิ้งท้ายเบิ้งหางครับ
ท้ายดีหางดีครับตัวนี้ครับ
ท้ายโด่ง เพิ่นฮ้อนนี่ครับฮ้อนพุ่นโยก
เป็นห้อนครับค่อยหน่อย
คนก็ฮ้อน เอายางวนอยู่ในโฮมนี่ครับยางวนนี่พ่อแม่พี่น้องครับเบิ้ง
หนางามครับค่อยนี่
หน้างามครับหน้าเขาหน้ากระบาลเปิด หน้าเขาก็เปิดกว้างกลางดี นี่ครับหัวสีทอง อัตลักษณ์ควายไทยเริ่มมาแล้วครับควายน้อยตาแต้มแจ่มจำข้ออ่อง
นี่ครับ
กระดูกแข้งขากระดูก
เพิ่นเป็นควายน้อยอยู่พวกอัตลักษณ์เพิ่นก็ได้บ่ทันชัดปานใดครับแต่ว่า
ใหญ่ ตาบ่ทันได้ขึ้นหลาย
อัตลักษณ์มาแก้มจ้ำมาแล้ว
แต่มีแหละครับเห็นบ่ เริ่มมาแล้วครับเพิ่นเป็นสีออกดอกเหล้ายังไงดอกเหล้าเหลืองๆขาวๆอุ้ยหุ้ยจังซี่ไหมครับ มันก็เลยบ่ชัด
แข้งขาใหญ่ครับตัวนี้
มึงครับเบิ่ง ฮ้อนครับผู้ตากล้องก็ฮ้อน
เป็นห้อนครับ
จับกล้องจนสั่นหมดละอังเดียเอายางวนนี่ครับให้เบิ่งท้ายรอครับตัวนี้ กินกับท้ายในกล้องท้ายในโฮมก็ได้เบิดแหละครับกล้องผมแต่ว่าจะในโฮมในแดด นี่ครับเบิ่งท้ายเบิ่งไข่ ควายน้อยอยู่ครับ ไข่เริ่มมาแล้วครับเริ่มตรงแล้ว จอดทันแล้วครับ จอดทันละ ผู้ใดหาอนาคต พ่อพันธุ์คุ้มฝูงหรือเอาไปจับสัตว์ หรือไปเลี้ยงน่ารักน่ารักก็ได้ครับนี่ ไปฝึกครับเบื้องไทยเพิ่นยังดงกระดูกใหญ่
ท้ายสูงครับตัว
คอกะเข่าดีย่นดี พูดนะครับ แบงค์เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ผมเปิดไว้49,000ครับ
เนี่ยครับราคาถือว่าราคาเกษตรกรเขาเลย ราคาแบ่งปันพี่น้อง FC เขาเหรอครับราคานี่พันธุกรรมมาดี
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่าครับ
นี่ครับ เดี๋ยวอยากยกไปน้ำกันยังพุ่นก็ได้ครับซื้อ2 ได้3เลยกับเมียใหญ่ๆ44
แม่นครับ
144 145ครับ เลี้ยงอยู่คอกเดียวกันครับอยากยกไปน้ำกันกับไปน้ำกันครับ โคตรแล้วเลยเหรอครับโคมนี่คูนี่ เอาขอเบอร์โทรกับสถานที่ตั้งคอกเขานะครับ
เบอร์โทร088ครับ030 8982ครับ
เฟซบุ๊กกับตามที่ผมขึ้นมาให้เนาะ
ครับผม
เพื่ออยากเข้ามาเบิ้ง
ครับ
กะ
ที่ตั้งอยู่บ้านกระนวน
บอกสถานที่ตั้ง
ตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ
โทรนัดเวลาเขามาเบิ้งได้เด้อครับแต่ว่าหันมาเบิ้งหันสีเอาอีหลีอยากให้มัดจำไปก่อนเพราะว่าบางทีมาเขาติดทางอื่นเขาต้องให้โอกาสให้สิทธิ์ผู้เพิ่นพร้อมโอนเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
หันมาเบิ้งกะมาเบิ้งได้ครับ มัดจำได้แล้วมาเบิ้งหน้าคอกมาจบหน้าคอกได้ครับ
ครับผม
โทรเข้ามาพูดคุยกันไกลๆนอกเหนือภาคอื่นกะคุยกันได้ครับคุยกันได้ ส่งถึงฮอดหมองแล้วก็มีรถของเจ้าของครับว่างห่วงครับการรับประกันการรับประกันตามนี้สากล
ครับผม
ทุกอย่างให้ครับ โอเคครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับ วันนี้ขอบคุณบ่าวเจมส์ครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ